นะเลี้ยวซ้ายนะ
วันนี้เราตั้งใจจะมาช้อปปิ้งนะครับแต่เราลืมไปว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ครับผมตลาดปิด นะฮะอย่างที่บอกว่าวันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับเราตั้งใจมาซื้อของมากมายเสื้อผ้า นะครับ แต่เราลืมไปว่าวันนี้คือวันศุกร์นะครับตลาดปิด <laughs> โอเค ก็นี่แหละมาเก็บ Project ของพี่ๆน้องๆแฟนคลับนะครับที่ทำป้าย มาติดร้านอาหาร ติดรถตุ๊กๆน่ารักมากๆเลย นะครับขอบคุณมากๆละครไม่ห่างหายไปเป็นปีกว่าแต่ว่า โอเคพอมีละครเรื่องใหม่ทุกคนก็ยัง support กันเหมือนเดิม ขอบคุณมากๆว่าอยากกินโตเกียวอยากกินโตเกียวโตเกียว โอ้ยอยากกินโตเกียว ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อแถวบ้านก็ได้ โอเค โอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูเบื้องหน้านิดนึงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะเลี้ยวซ้ายกันไป
เนี่ยตุ๊กตุ๊กคันหน้าเนี่ย
เด็กๆที่นี่ใส่แมสกันทุกคนเลย ครับ อ่าเราเจอตุ๊กๆอีกคันแล้วครับอยู่ข้างหน้านะฮะ โอ้โหเสียงแตรของเราช่างน่าหวาดกลัวมากน่าเกรงขามสุดๆ เสียงแตรเราน่าเกรงขามมาก ปิดแปดปิดแปดโอเคเราเจออีกคันหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เรามาเก็บ Project กัน และ นี่คือคู่แค้นแสนรักไมค์ภัทรเดชนะครับเราเจออีกคันหนึ่งแล้ว มา ว้าว ตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคันแล้วจริงๆมีทั้งหมดเกือบห้าสิบคันนะครับ ก็ค่อยๆทยอย ใช่พี่เขาก็ไปทำมากินอันนี้พี่บอลครับผมเป็น นักแสดงหน้าใหม่ของช่องเจ็ด
ทำหน้ามาใหม่
นะครับนี่ทำแล้วใช่ไหม
ทำแล้ว
นี่เป็น พี อาร์ ของ โพลีพลัสนะครับไอซ์ครับผม ไม่โสดนะครับมีแฟนแล้วอย่าไปดู อ่ะโสดเหรอ
ไอ ดี ข้างล่างนะคะ
อืม คนนี้ โสดของ สัญญาณหายเลยพี่เล็ก มา มา อ่ะคันนี้ไหนพี่ ใช่ คนนี้เขามีอยู่แล้ว
ไม่มี
อ่า มา โอเค เรามาเจออีกหนึ่งคันแล้วนะครับตอนนี้ที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับนี่เลย โอ้โห จริงๆก็วิ่งอยู่รอบเนี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับที่เป็นหน้าผมเนี่ย ให้เรามาตามเก็บ Project กัน อ่ะน่ารักเกือบห้าสิบคันโอ้โห เออโป๊จากบวกบ้าง เออ
โอเค
ตอนนี้มีคนดูเราห้าร้อยเก้าสิบคนนะครับ คิดทำไมตอนเปิดมาพันเจ็ด เหลือเหลือห้าร้อยเก้าสิบเนี่ย
ปินเข้า
โอเค เฮ้ยตรงข้ามมันคืออะไรทัวริซึม มา ทรงผมก็อยู่ดีอยู่นะอาจจะเปิงบ้างเล็กน้อย ไม่เป็นไรธรรมชาติ มา เดี๋ยวเราไปไหนอีกไหมพี่
ไม่มีละหมดละ
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วเหรอ
แล้วใช่ไหม
สัมภาษณ์เดี๋ยวสัมภาษณ์
ตรงนี้เลยป่ะ
พี่นิวไปเอาไมค์แป๊บนึง
อ๋อนิวมาแล้ว
แล้วที่ไปติดอยู่ตามร้านน่ะ
อยู่หน้าช่อง
อ๋อ
จะรอไหมครับ
รอต้องรอกี่โมงอ่ะ
เขาขายประมาณห้าโมงป่ะ
ห้าโมงเย็น
สี่โมงก็ตั้งแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
นะเดี๋ยวถ่ายอันนี้ก่อนน่าจะภาพพอแล้วล่ะพี่
ครับผมเนี่ยเป็น Project นะครับจริงๆมีกันกว่า เกือบห้าสิบคันนะครับรถตุกๆแต่ละคันก็เนี่ยฮะไปกัน เออ เอฟ ซี น่ารักมากๆวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันทั้งวันตั้งแต่เช้าตอนเช้าต้องขอโทษด้วยตอนเช้าปวดหัวมากเลยเมื่อเช้าแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วปวดกระบอกตาปวดหัวแบบสมองตื้อมากโอ๊ยตายแล้ว เออ นอนไม่หลับสองคืนแล้ว นะครับเมื่อเช้าก็ยังงงๆหน่อยแต่ตอนนี้ตื่นแล้ว能看懂中文吗？
ทำไมทำไมฉันต้องกลับไปตัดต้องต้อง
我会我会说我会讲中文
อ่าหรือว่าถือโทรศัพท์ยังไงกัน
一点点。很热吗？
ไลฟ์ไง
对，今天很热。
เดี๋ยวเขาไลฟ์ให้
ก็น่าจะกลับไม่เอา
อ่าเดี๋ยวสำการพี่ไม้แล้วเดี๋ยวให้บอลถือให้ก็ได้
โอเค มา ได้อ่ะ โอเค
สวัสดีห้าล้านคนด้วยนะครับ
ถ่ายนะพี่บอลเองนะ เรื่องของเรื่อง
อ่าพี่ไม้ได้ครับ บอกเลยว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เนี่ย Project ของเรากระจายอยู่ทุกมุมทั่วกรุงเทพ
ครับผม
ใครถ่ายมาแท็กไม้มาได้เลยเดี๋ยวไม้ไปกดไลค์ให้
ยอด
อ่า ได้
ป๊อป
มา โอเค
อ่ากดสงกรานต์
โอเคมาห้าสี่สามสองพี่ไมค์ครับ Project เราเป็นยังไงบ้างครับกระจายทั่วกรุงเลยนะฮะ
ครับผมเนี่ยครับอย่างที่เห็นนะฮะ Project โปรโมทละครของพี่แฟนคลับก็กระจายอยู่ทั่วทั่วโลกเลยครับ
อ่า
เราเล่นทั่วกรุงเทพนะครับถ้าเกิดใครขับไปผ่านไปผ่านมาเห็นก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็แท็กมาใน
ฮะ
ไอ จี ก็ได้นะครับ
ครับ
ไลค์ทุกรูปเลย
เอ อได้มาขึ้นรถตุกๆเองเขาเป็นไงความรู้สึก
ใช่ เราไม่ได้นั่งมานานแล้วสนุกดีครับสนุกดี
ครับ
ครับผม เออก็ธรรมชาติดี
เออ ครับ
ครับได้เห็นมุมมองหลายมุมที่เราไม่เคยเห็นเวลาเราขับรถยนต์หรือว่าเรานั่งข้างหลัง
ครับ ครับ ครับ
ใช่ภาพมันเรียงวายมาก
เออ
หันได้ตามใจชอบเลย
นี่
หันหลังยังได้เลย
<laughs> เรียกว่ามาตรวจงานเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นผู้ตรวจงานเลยครับ
เออ
นี่ตรวจงานเอง
ครับ
ก็ขับไปผ่านไปผ่านมาก็เห็น
เออ
เห็นเยอะเลยนะครับแถวจตุจักร
ครับเขินไหมถามจริงไม่มีรูปเราติดเต็มตุ๊กๆเลยอ่ะ
เขินนะครั้งแรก เออมันก็ไม่ชินเขาก็เห็นหน้าเราก็ชี้ไง ผมเนี่ย
เออตัวจริง
แต่จริง
เขาบอกว่าสงกรานต์มาไวกว่าปกติปีนี้จริงหรือเปล่า
สงกรานต์มาไววันเนี้ยวันสงกรานต์ ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์คือวันสงกรานต์
นี่เพราะอะไรฮะ
ว่า การเขามาของเขา
ครับ
เขาเป็นคนที่เหมือนจะเจ้าชู้แต่จริงๆเป็นคนดี
อืม
เอ๊ะ
เชื่อไม่ได้เลย
ต้องไปดูในละคร
ค่ะ
รับรองสนุกครับ
แหมแฟนๆหนูบอกว่าสงในในสงกรานต์แล้วขอสาดน้ำหน่อยได้ไหม
วิ่งเร็วนะ
ล้อเล่นคือพี่ไมค์ถ้าสมมติแฟนๆเจออะอย่างรูปเนี้ยพี่ไมค์มีคลิปแบบ create ท่าให้หน่อยได้ไหมจะถ่ายรูปกับไมค์ยังไงดีอะอย่างเนี้ยไมค์อย่างเงี้ย เราเข้าไปใกล้ๆนะจะโพสท่ายังไงอ่ะยังไงอาตามมาสิล่ะ
ได้หลายได้หลายท่าเลย
พี่จอระวังนะ
คือรถรถบางคันเนี่ยก็จะมี
เออ
อย่างนี้ อ่าเราก็จะขออนุญาตขออนุญาตเหยียบนิดนึงนะครับ
อ่า
ได้
แน่
หรือว่าเราจะไปนั่งข้างในก็ได้
อ่านั่งข้างในก็ได้อะไปนั่งข้างในก็ได้ไป นั่งข้างในก็ได้อ่ะมา เออ
แบบนี้
อ่าแน่
หรือจะมานั่งข้างในแบบนี้ก็ได้นะครับ
เออ
แต่ขอให้แท็กให้มาไม่ใช่แบบไลค์รูปเนี่ย
เออนะครับคือแท็กมาได้ใครใครที่ไหนแท็กมาได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
เออ
ใครเจอที่ไหนแท็กมาได้เลยครับ
ครับท้องไปเลยทุกลูก confirm นะ
confirm ครับ
เออพี่ไม้ในภาพบอกว่าเออคันจมูกจังเลยแบบเกาจมูกให้หน่อยได้ไหม
นี่เหรอ
เออ
ว่าเลยรถชิว
นะอย่างโปสเตอร์แผ่นเนี้ยเขามี word ด้วยนะเขาบอกว่าอะไรเนี่ยหนูจ๋าหนูจ๋าพี่กลับมาแล้วจ้านี่
อ่า
ลองพูดประโยคนี้ให้ฟังหน่อยมันแบบอ้อนๆอ่ะ
เราห่างหายหน้าจอไปปีกว่า
ฮะ
แต่หนูจ๋า ที่กลับมาแล้วใจ
<laughs> มีเสน่ห์เวอร์เออเรียกว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเนาะของไม้เนาะอ่ะพูดอีกก็ต้องแบบดีใจอีกอะภูมิใจอีกอะเนาะไม้เนาะ
โหดีใจ
เออ
คือเราเราตั้งใจทำงานจริงๆเราถ่ายละครเราอยากให้แฟนละครของเราเนี่ยดูผลงานเราแล้วมีความสุข
ครับ อ่า
อ่า
ครับ
ใช่แล้วพอละครออนออกมากระแสดีเรตติ้งดีมี
ครับ
Project แบบนี้
ฮะ
โอ้โหหายเหนื่อยแบบสดชื่นเลยครับ
ครับ
มีความสุขมาก
แล้วแฟนคลับก็มากันเยอะมากจริงๆหนาแน่นเนาะ
ๆใช่ครับ
โอ้โห คือเด็กที่ผ่านนี่เยอะแยะไปหมดเลย
คือน่ารักมากไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับต่างประเทศ
ครับ
นะครับชาวจีนชาว
ครับ
อยากเห็นเหมือนกันในอินสตาแกรมที่ผมไลฟ์อยู่นะมีพม่ามี
ครับ เออ
เอ่อกัมพูชาฟิลิปปินส์อินโดนีเซียโอ้โหเยอะมากเลย
ครับ
ต่างประเทศชอบมากแล้วก็มีรัสเซียด้วย
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม้จะขอบคุณมันเป็นภาษาฟิลิปปินส์ให้ฟัง
ชื่ออะไรเป็นตัวชื่ออะไรตัว มั่วแล้ว
<laughs> เอ้
นี่ก็เล่นตามเขาเนาะ
ย อ่ะ ฝากแฟนๆหน่อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Project เรามีทั่วกรุงเทพถ่ายรูปมาได้แล้วก็รวมถึงฝากละครด้วยครับ
ถ้าใครของบ้านมีแต่
อ๋อ
แอลกอฮอล์
อ่ะโอเคงั้นเพิ่มไปนิดหน่อยข้อมูล
สเปรย์ให้ค่ะ ตุ่มแจกตุ่มแจก
เป็นหยิบมาจาก ผมว่าถ้าถ้าใครถ่ายรูปแล้วยังไงนะครับกติกา
ถ่ายรูปแล้วเรา เราจะซูมแจก
ถ่ายรูปแล้วแท็ก ไอ จี บ้านแท็ก ไอ จี ไหมเราจะแจกแอลกอฮอล์อ่ะโอเคมา
โอเค
ห้าสี่สามสอง
ก็ฝาก Project ของแฟนคลับของไม้ด้วยนะครับ ใครที่เห็นตุ๊กๆแบบนี้มีติดแบบนี้อยู่นะครับหรือว่าร้านค้าที่มีติดโปรโมทละครคู่แค้นแสนรักนะครับสามารถถ่ายรูปแล้วก็แท็กไม้มาได้นะครับแล้วก็แท็กแฟนคลับด้วย
ครับ
เราจะมีสุ่มแจกนี่ครับ เจลแอลกอฮอล์นะฮะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์
ครับ อ่ะ
นี่น่ารักมากเลย
ครับผม
ครับขอถ่ายรูปได้เลยรับรองปลอดภัยทุกลูก
ครับอ่ะที่สำคัญฝากละครด้วยครับทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับไหม
ที่สำคัญนะครับก็ฝากละครคู่แค้นแสนรักด้วยนะครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลาสองทุ่มยี่สิบดูกันเยอะๆนะครับรับรองว่ามีความสุขแน่นอนครับ
เย้อ่ะเพิ่มเติมนิดนึงมีคนถามว่าเล็บไปทำอะไรมาทำไมเล็บมันดูสดใสมากครับไหม
เล็บเนี่ยฮะ
แถลงข่าวหน่อยฮะ
ก็เป็นเรื่องที่ผมปิดบังมานานนะฮะ จริงคือตัวไอเจ๊มา ไม่ใช่
เออ
จริงๆเล็บเนี่ยไปทำกิจกรรมกับน้องมุกดามา
ครับ
ครับเป็นกิจกรรมอะไรนะเอาใจไหมตามใจมุก
Mission Seven
อ่า
ใช่มันเป็นวันของเรา
ครับ
ซึ่งผมก็ต้องไปเอาใจเขา
ครับ
แล้วเขาก็ต้องมาตามใจผม
อ่า
อ่าใน Mission Seven นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ เราก็เลยยังไงสีพาสเทลมาเลย
อันนี้เขาเลือกให้
เหรอ
นี่มันยังเบานะผมว่า
เออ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 
ตอนแรกผมคาดว่าผมแบบน่าจะได้แบบเป็นพวก
on วันไหน
ไม่ใช่
คริสตัล
อ่า
อ่าเป็นพวกกากเพชร
ศุกร์สิบเก้ามีนา
หรือว่าสีแดงๆเหมือนกินลาบเลือดอะไรเงี้ย
โอเค อ่า
แต่นี้ออกมาแนวฟุ้งฟิ้งอย่างน่ารักดี
เออ ไม่แล้วเขินไหมคนน่าจะแซวเยอะปะไปแล้วไปไหนมาไหน
วันแรกก็เขินไม่ชินแล้ว
ฮะ
คนพบนะ
คนพบคนพบว่า
เจอ เจอทางแล้ว เนี่ยคือทางของไม้ทางนี้ใช่
<laughs>
มันน่ารักดี
เออ
ไม่ล้างอ่ะมันไม่ออกอ่ะแต่ว่ามันมันหลุดไปมันหลุดแล้ว
เออ เออก็เลยออก
ชอบ
เออชอบนะชอบแคะไงไม่ได้ชอบเลยนะชอบแคะ
เฮ้ยผมแพ้น้อยลงเลย
เออ
คือตั้งแต่มีเล็บเนี่ย
ฮะ
ผมล้วงกระเป๋าน้อยลง
เออ
ผมหยิบจับอะไรน้อยลงผมใช้คนอย่างเดียวเพราะเดี๋ยวกูมันลอก
อ่า โอ้อยากจะรักษาให้ได้มากที่สุด
ถูกต้องขนาดอาบน้ำเนี่ย ยังไม่ถูตัวเลย
อ่า
ผมกลัวแบบ มือมันลอก
นั่นแน่
เปิดน้ำหมุนๆอย่างเดียวแค่นั้น
โอ้โห ก็คืออยากจะรักษาคำสั่งมุกดาให้ดีที่สุด
ใช่เดี๋ยวกลัวน้องอุตส่าห์แบบพาไปทำเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวลอก
เอออยากมาบอกอะไรกับมุกดาไหมว่าพี่รักษาอย่างดีเลยนะมุกดา
เออเห็นไหมหนูพี่รักษาอย่างดีเลยนะเนี่ยให้ลอกทุกนิ้วเลยไม่มีรอยบิดด้วย
เออสุดยอดอ่ะฝากแฟนๆรอดู Mission Seven หน่อยครับสิบเก้ามีนาคมนี้ทางแฟนเพจ ซี เอส เจ็ด เอช ดี ครับ
ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ สิบเก้า มีนาคมนี้ทางช่องเจ็ด เอช ดี กับ Mission Seven นะครับ
ทางแฟนเพจ ซี เอส เจ็ด เอช ดี ฝากเลยก็ได้ครับพี่ไมค์
เหมือนเดิม
ครับทางแฟนเพจนะไม่ใช่ช่องนะ
ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับทางแฟนเพจ ซี เอส เจ็ด เอช ดี กับ Mission Seven นะครับอันนี้ดูด้วย
โอเคสุดยอดครบถ้วนครับพี่ไมค์ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าถ่าย insert หน่อยนั่งรอๆอยากถ่ายรูปกับไมค์บนรถตุ๊กๆอะ
กัน
อ่าเดี๋ยวยก
กระเป๋าฉันไปไหนวะ
อ่าสองอันเลยป่ะ
กุญแจอยู่ไหนอะ
ห้า สี่สาม อ่ะวางลงขอดูสีเล็บหน่อยสีเล็บสีเล็บ
ทางที่ใช่ทางที่ชอบ
เอาไปเก็บ
เป็นเจลแบบนี้แหละ
พี่ใจฝากหน่อยพี่ไมค์ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยสิ
ได้พี่มา
อ๋อคอนเทนต์มา
กล้องใครอ่ะ
กล้องนิ้วหนวดนิ้วหนวด
เอออ๋อไอโฟนสิบสองไง
วันนี้นะหนึ่งสองสามแชะแชะสวยมากพี่หนวดรูปดี รอติดตามนะจ๊ะพี่หนวดโอเค
ถ่ายด้วย
เอาพี่จอยเข้าไป
ไปขึ้นไปขึ้น
แมนสุดหนึ่งสองแชะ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 ไปได้คุณจอน
เดี๋ยวพี่จะ
เร็วมาก
พี่สักรูปนึงไหม
ไล่เร็วมาก
พี่รัวมาก
ใครใครถ่ายพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่อินเสิร์ตไปอย่างนี้นะ พี่เล็กแป๊บนึงดูก่อน เดี๋ยวพี่เดินไปหานะ
มาบอลเดี๋ยวพี่ไลฟ์พี่จัดการเอง
ก็ฝากโปรโมทสเปรย์ด้วย
ขายเหรอ
ไม่ได้ขายแจกเขาแล้วเนี่ยเอามาทำแจก ใครถ่าย Project มาเราก็แจกนะ
ไปพี่จัดการดีกว่า มาไปพี่ไป อ่ะพี่ไป บอลมาดิ
แล้วเดี๋ยวพี่ให้พี่จอนนั่งกับพี่ไมค์ได้ไหมแบบเก็บภาพแบบระหว่างพี่ไมค์ป้าพี่ไมค์นั่งรถตุ๊กไปวันเนี้ยเออจะได้ภาพ exclusive
จัดไป
พี่ไมค์ถอดแมสก็ได้
ได้
ไม่กลับกลับนี่เราต้องอ้อมฝั่งเลยว่ากลับเลยวนกลับ
ห้าแยกก็ได้ครับ
ไม่ใช่ความจริงเราจะวนอ้อมสวนไหมหรือว่ากลับมาตรงนี้ได้เลย
กลับไปนี่แล้วออกเอเจมอแล้วก็ห้าแยกลาดพร้าวเข้าช่องดีกว่า
บอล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  โอเคได้พี่
นั่งไงดีแล้ว
และเขาคือ ช่างกล้องมือหนึ่งของช่องเจ็ดนะครับเขาคือพี่จอด วันนี้เราอาจจะได้เห็นเขาเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าเขา เพราะว่าเขานั่งริมมากอ่ะเดี๋ยวผมช่วยอ่ะทำไว้ นะฮะ โอเค
นี่นี่เห็นข้างหลังด้วย
จัดมา มาโอเค โอ้โห วันนี้นะครับอากาศน่าจะอยู่ที่ความร้อนน่าอยู่ที่ประมาณสี่สิบองศา นะครับ ใครที่ฉีดโบท็อกซ์มาแนะนำว่าให้อยู่บ้านนะครับ โอเคโอ้เนี่ยอากาศร้อนจริงๆยอมรับเลยร้อนมาก
ใช่ร้อนจริง
ไอร้อนจากพื้นแบบโอ้โห และตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับช่องเจ็ดนะครับ ด้วยรถตุ๊กๆของเรา เบิ้ลมีเบิ้ลมีเบิ้ล
ๆมีเบิ้ลด้วย
เยอะยกล้อเนี่ย ไป โอ้ ไปได้เลย นี่เราก็อยู่ที่จตุจักรนะครับแล้วก็
ขวาซ้ายซ้ายนี่นี่นี่
เย้ อัดสี่เหรอ จะไหวเหรอรถ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับช่องเจ็ดนะครับ นี่嗨你好你好吗我现在哦什么声音我现在在จตุจักร泰国的呃怎么说泰国的很大的 market。
เอาป้ายเอาป้าย
现在我们就在回西台去了。ไลฟ์สดไปด้วย นี่เดี๋ยวผมพากให้ พี่จอนนะครับเป็นช่างกล้อง มือหนึ่งของช่องเจ็ด นะครับ ถึงถึงเขาจะมีพุงแต่ว่าเขาก็ยังพลิ้วอยู่ นะ เอาละตอนนี้เราก็อยู่ที่ ที่ไหนวะ บี ที เอส อตก ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ตรงข้ามอตกนะครับ อ่า
แม่หันไปโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โบกมือหน่อย
รักที่ละลายหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม รักหนึ่งแต่แรงใจ อ่ะร้องเพลงไปด้วย สวัสดีครับว้าว Yeah. Oh baby, oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอ รักใครได้จะรู้ รักที่มีอยู่ อยู่กับเธอทั้งหัวใจ ใจ แต่เธอยังอยู่สูงสูงเกินไป กับเธอทั้งหัวใจ ฉันแค่อยากให้ไป Hello ซิ่งมากๆ来自中文歌，呃，中文歌吗？什么歌？爱你不是因为你的美而已，我越来越爱你，每个眼神触动我的心。听过吗？这首歌？啊，你有听过吗？这首歌就是王力宏的歌。ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ว้าว โอ้ Do you know how it feel every time I feel slowly over people that we share? You got your family and they need you there. So I'm trying to resist being last on your list, but no, what am I gonna do? So send me all my love. You used to tell me we run away together. You say you hate it. You wait a little longer. พี่จอนมีงานต่อไหมครับวันนี้
ไม่มีแล้วครับ
ว่างเหรอ
มีพรุ่งนี้
เหนื่อยไหมเพลียไหมวันนี้
ร้อนแค่ร้อน
ร้อนเนาะเสียดายเสียดายมุกไม่ได้มาด้วยกันไม่งั้นสนุกเลย
ไม่แต่สงสารน้องแหละร้อน
ผมก็นอนน้อยเมื่อคืนนี้น้อยมากเมื่อเช้ามารายการอุ้ยปวดหัวแล้วก็ปวดตามาก ปวด ปวดตาขวามาก
หมดแล้วนะกลับไปพักนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวคุยกับ แฟนๆหน่อย ครับเขาอุตส่าห์เดี๋ยว ให้เขาให้เขามีความสุขด้วย
แล้วแล้วนางเอกก็ทำเหมือนเรากันนะ
ไม่เหมือนแล้ว
ไม่เหมือนพี่
ไม่ว่าช่วงบ่าย
อ๋อเขาเขาไม่ได้ทำแล้วแค่เมื่อเช้าก็จบแล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่า
เฮ้ยเราเข้าช่องไหมหรือว่าเราไปมีเดีย
เข้านี่เดี๋ยวไปนู่น
เออไปมีเดียเลยก็ได้
ไปมีเดียก็ได้
ก็รออยู่นะ
哈哈哈，I see, sleep, Oppa. Hey everybody, hello. 大家好，大家好。现在哦，แบตหมดแล้ว你说中文哦，
ไม้บอกมือหน่อย เออเออ
耶！
เลยไปนิดนึงก็ได้เลยเลย
ไป，现在我们就到了。